สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะ4ประตู สีฉ่ำๆนะคะทุกท่านคันนี้ อีซูซุดีแมกซ์ นะคะ รถกระบะมือ 2 ปี 05 แจ้งจดทะเบียนในปี 06 ค่ะ ราคา 159,000 บาทนะคะ เป็นตัวสูงแท้ 4 ประตู เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ สีสวยแม็กหล่อพร้อมซิ่งวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้าพื้นที่ใช้สอยภายในกว้างๆ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ 159,000 บาทค่ะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะทุกท่าน รถคันนี้ใส่แม็กแต่งขอบ 18 นะคะ จัดทรงยีราฟแคะหล่อๆเลยทีเดียว ภาษีพรบปี 66 นะคะ และนอกจากนี้ทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์อีกด้วยค่ะ คุ้มๆนะคะ สนใจติดต่อทักไปคุยก่อนได้ค่ะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิป หรือต้องการเข้าไปดูตัวจริงเลยนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ ก็ขอแนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ